ค่ะ
นะครับมันคือข้อมูลตรงนี้เนาะ ถูกไหม
ใช่ค่ะ
โอเคนี่เป็นข้อมูลที่บ่งบอกว่า สินค้า ขวดนี้ นะครับสินค้าขวดนี้เนี่ยถ้าเราบริโภคทั้งขวดในคราวเดียว นะครับเราจะได้ พลังงานเท่าไหร่ ได้น้ำตาลเท่าไหร่ได้ไขมันเท่าไหร่แล้วก็ได้โซเดียมเท่าไหร่ นะครับก็จะมีศัพท์ชาวบ้านเรียกว่าเป็นข้อมูลฉลากหวานมันเค็ม หวานคือน้ำตาล มันคือไขมัน เค็มคือโซเดียม
ค่ะ
แปลว่าข้อมูลตรงนี้ต้องบริโภคทั้งขวดนี้ในคราวเดียวกัน โอเคเนาะเพราะฉะนั้นจาก Super 4RAC ขวดใหญ่ที่อยู่ในมือผมเนี่ย ถ้ากินหมดขวดหนึ่งเลยเนี่ย เขาบอกว่าจะได้พลังงาน600กิโลแคลอรี่ ทั้งขวดเลยนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเราไม่ได้ทานทีเดียวทั้งขวดจริงไหม เราทานแค่ครั้งละ1ช็อต60 ซีซี 1ขวดเนี่ยจะแบ่งทานได้ประมาณ12ครั้ง ถ้าเอา12มาหาร600เนี่ย นะครับแสดงว่าในแต่ละช็อตที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันจะได้พลังงานเพียงแค่ประมาณ50กิโลแคลอรี่เท่านั้นเอง จริงไหม หรือถ้าใครอยากจะกินครั้งหนึ่งทั้งขวดเลยก็ได้นะครับรวยเนาะรวยไม่มีปัญหาเลย ก็จะได้พลังงานรวดเดียวเลยนะ660กิโลแคลอรี่ซึ่ง660กิโลแคลอรี่เนี่ย เท่ากับเพียงแค่ โดยปกติคนไทย1คนนะครับจะต้องการพลังงานจากอาหารเนี่ยประมาณ 2,000
กิโล
ถึง 2,500 กิโลแคลอรี่ขึ้นอยู่กับว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ
ต่อวัน
ต่อวัน แต่ถ้ากินทั้งขวดนี่เลยเนี่ยจะได้แค่600นะครับไม่พอหรอกครับ ยิ่งถ้ากินแค่ช็อตเดียวเนี่ยมันจะเหลือแค่ประมาณ50เองใช่ไหมถ้าเอา600นี้หารด้วย12นะครับ กินแค่1ช็อต1เป๊กเนี่ยจะได้พลังงานเพียงแค่ ประมาณ50กิโลแคลอรี่50กิโลแคลอรี่จากพลังงานที่เราต้องกินวันละ 2,000 เนี่ยมันจิ๊บจอยมากเลยนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับว่ากิน Super 4RAC เข้าไปเนี่ยมีรสชาติหวานอร่อยเนี่ยจะอ้วนหรือเปล่า
Super 4RAC, Super 4RAC, Super 4.